ท่านนะท่านผู้ชม
สวัสดีครับทุกท่านนะครับเอกกี้ซียูนะครับผม
ครับ สวัสดีทุกท่านนะ
นะ
เราก็มีข่าวดี
ก่อน แยกย้ายกลับบ้านนะฮะแจ้งข่าวดีกันก่อนนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ เรามีข่าวดี
ข่าวดีนะครับ
อืม
แต่เป็นของที่มา เมื่อวานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเราช่วงเย็นๆเนาะ
อืม
ก็จะเป็นของที่มาจากผู้ใหญ่ใจดีซึ่งท่านก็ส่งของให้กับพวกเราประจำนะครับก็คือ
อ๋อ
คุณแม่วารุณีนั่นเองนะครับขอบพระคุณค้รับ
โอ
ขอบคุณครับ
นะครับ นะ อันนี้มันมีอยู่2กล่องนะครับ 2กล่องนี่รายละเอียดนะครับผมขอดูสักหน่อยหนึ่งเนาะ
เนี่ย
รายละเอียดนะฮะ ก็ กล่องเนี้ยนะฮะ กล่องเล็กเป็นของ ลูกๆผม
อืม
คุณแม่บอกว่าเป็นของลูกๆผม
เอาไว้เลย
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแยกไว้ก่อนนะ ครับแล้วก็ ส่วนกล่องใหญ่เนี่ย เป็นของทีมงาน
โอ้
มา เบิ่งเลย จวดเลยเฮา ตัดเลยป่ะ
ต้องตัดไหม
อ้าวกรีดเลยคุณ
โอ้ กรีดเลย
กรีดเลยป่ะ
เดี๋ยวผมรอลุ้นอยู่ข้างหลัง
บอกโอ้ยยะ มันสุดยอดมากเลย
ยัง
ยังป่ะ
ของข้างในนี่คืออะไรไอไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ FC
โอ้โห
คือยัง
ยังป่ะ
ใจเย็นๆ
อยากโค้นะ
โอ้
ยัง
โอ้
พอแล้ว
ซ้อมไปก่อนซ้อมคอ
มันเป็นแบบแดดส่องจังสิ
อ้าวโอ้โห
โอ้โห โอ้
มีหลายอย่างมากเลย
ปอด
เหมือนจะเป็นของใช้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่า
ยังไง
เหมือนที่ผมเห็นไหม เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม งานนี้มีเฮลั่น
โอเค
โอ้อะไรนะ
นะครับ เดี๋ยวนะฮะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อ๋อ เดี๋ยวนะคุณดูดิเป็นกางเกงขาสั้นเปล่า
ฮะ
กางเกงขาสั้นเนี่ยมี6ตัว
เดี๋ยวผมเอามาดูก่อนนะ
ท่านบอกว่ามีกี่ตัวนะ
one two
เป็นกางเกงขาสั้นผู้หญิง
three four five
6ตัว
สรุปภาพมันนิ่มยังเลย โอ้มันไหลเลยมันนิ่มดี
6 อ๋อ
six โอ้ตัวนี้สวยเลย
ครบปะ
ครบ
ใช่
6ตัวนี้ท่านบอกว่า
ว่ายังไงนี่
นะฮะให้แม่เอกกี้กับแม่บ่าวไทโซ่ ท่านละ3ตัว
พละสามตัว
ครับผมขอบพระคุณครับเนาะอ่ะ งั้นก็ให้คุณแม่ เขา
อ่ะ นี่คนละสาม
ให้พี่น้องเขาเลือกกันเองสองพี่น้องเขา อ่ะเดี๋ยวอันหนึงจัดแจงไว้ก่อน
อ่ะ ใส่ด้วยกันเดี๋ยวเราไปเลือกเอาเอง โอ้กางเกงนิ่มดีเนาะ
เก่ง
มันเป็นผ้านิ่มดี
ผู้ใหญ่เลยนี่
เออ
แล้วก็
โอ้
ยัง
ยังนะ
ต่อไป
โอ้ FC เดี๋ยวให้ FC ดูแป๊บๆก่อน
อะไรกล้องค่อยไม่มีหัวตลกมาก
บ่มีหัวไผ
หัวเจ้าสองคน
FC
อ่ะ เปิดเลยคุณ
เปิดโอ้
โอ้โหนี่คืออะไรล่ะ
ล้าง
หมดแล้วยัง
หมดแล้วหมดแล้วล้างเปล่าแล้ว
อันนี้เป็น
มันคือ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำพิเศษ สามารถเก็บความเย็นได้
แก้วน้ำนี่ให้5ช่อง
ใครบ้างนี่
ก็มี กัปตันดัมซิ่งเนาะ
อ่า
โกโก้ไลท์
อ่า
บ่าวไทโซ่
อ่า
เอกกี้ แล้วก็
ส่วนของในก็เอาให้เอิร์ธ
เอิร์ธ ของในนี่คุณแม่บอกว่าให้เอิร์ธ
อืมโอ้มีเป็นถุงอย่างนี้เลยบ่
มาเลือกเอา
เลือกเอา
เอาผมขอลีโอ
เอิร์ธเอาลีโอก็เอา
แล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้า
โอ
โอ้
้
1 2 3 4 5 6ผ้าเช็ดหน้า6ผืนเนี่ย
อ่า
ให้ในไป2ผืน
อ่า
คุณจะเอาสีไหน
ผมเอาไหนก็ได้
โอ้ยจะทำตาเหลืองตามจะสวด
แล้วที่เหลือแล้วก็
มันจะกลายเป็นหมา
ให้พี่บาว
ไม่มันเอาหลัง
ให้ก้าว
อืม
ให้กัปตัน
อืม
แล้วก็
เอกกี้
เอิร์ธ
ขึ้นมาแล้วก็เป็น
ฮะ คอยน้ำเนาะ
เอิร์ธไม่มีในนั้นค่อยอ่านกับเจ้าอยู่
โอเคอ่ะนี่ เอาเจ้าตัวใดสีชมพูเนาะเจ้าน้องงามเนาะ
นี่น้องเอิร์ธเอาตัวนี้นี่ให้น้องเอิร์ธเลย
อุ้มเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมันตกแล้วมัน
สองอัน
สองอันนะ
ดี
โอเค
มันดี
สองอัน
เจ้าสีอะไร
แก้วน้ำมาเลือกเอาเอิร์ธ
มาผมขอเหลืองเออทั้งหน้าแล้วก็
เอาขอเรื่องบ่
อันนี้แหละ
นี่เก้านะฮะ
ครับ
ลีโอนะให้เก้าเก้าจะได้ลีโอแก้วนะ
ส่วนอันนี้เหลือของกัปตัน ของพี่บ่าวเนาะแล้วก็นี่ของเอกกี้นะครับ เอาผมเอาสีนี้ก็ได้
เอกกี้
ไหนลีโอให้
เอกกี้แก้วน้ำสีดำเอกกี้
อะไรอ่ะ
อ่ะนี่นะ
อ่ะเก้านะ
อะไร
ของพี่บ่าวเอา
อันนั้นให้เก้า
ลีโออะไร
โทษขออภัย
โอเค
อ่ะ
เอานี่ของโกโกไลท์
เก้าเก้า
ครับผม
เอารับไปโอ้คือ
น้องเอิร์ธเลือกเอา
โอ้โหเหมาะเลยคุณแม่นี่ยิ่งใจนะ
ได้ไหน
เอาแล้วแหละ
ลีโ
เนี่ยลีโอ
เอาเอิร์ธเอาอะไร
อ
ฝาสีดำ
สีดำ
โอเค
ยังไงสีดำ
อ่ะโอเค
ขอสีดำครับ
เหลืออันหนึ่งนะ
โอ้ผมก็ได้สีดำ
เฮ้ยแม่ลิเวอร์พูลก็มีอ่ะ
อ่ะส่วนอันนี้ของ
ขอบคุณครับ
ลิเวอร์พูล
พี่บ่าวบอก
กัปตันกับพี่บ่าว
แมนยู
อ่ะงั้นฝากคุณไว้เลย
แมนยูแมนยูลิเวอร์พูล
โอเค
ตา
อ่ะ
ครับแมนยู
ระวังเหยียบอันนั้นนะตา
อันนี้ส่งให้น้องเอิร์ธ
ได้อ่ะ
เอาน้องเอิร์ธอ่ะ
ไม่ได้
เอาไว้ใช้
ครับ
อยากได้แมนยูลิเวอร์พูล
โอเคเอา
โอเคเรียบร้อย
ครบ เรียบร้อยดี
แบ่งกันลงตัว
ครับผม
โอเค It's okay อ่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ฮะ
เอาเอิร์ธขอบคุณหน่อยลองคุณพูดหน่อย
ฮะ
ขอบคุณคุณแม่วารุณีหน่อยที่ส่งของมาให้ลองนี้
ขอบคุณคุณแม่วารุณีนะครับ ที่ส่งของใช้พวกนี้มา แล้วก็ขออายุยืนยาว200
ใช่
ล้านปีครับผม
โอ
สวัสดีค้รับ
สาธุก็ขอบคุณนะครับคุณแม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับที่
200 ล้านปี
นะครับเมตตาส่งของให้กับพวกเราทีมงานเนาะ
อืม
รวมทั้งของของ นะครับ ลูกๆเอกกี้ด้วย เดี๋ยวเราจะแกะอีกทีหนึ่งหรืออยากดูเลยไหม
เอาไว้พวกคุณแกะก็ได้เป็นของส่วนตัวของ
อ๋อโอเค โอเค งั้นก็ขอบพระคุณท่านมากขอให้คุณแม่นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะนะครับร่ำรวยเงินทองสาธุครับผมสาธุขอบคุณมากครับ
สาธุครับ
โอ้ได้แก้วน้ำเย็นๆแล้ว
ก่อนแยกย้ายกลับเนาะ
ครับผม
เป็นข่าวดี
โอ้
เราก็จะเดินทางกลับในที
นี่เด้อ
ขอบพระคุณคุณแม่
สวยเลย
หลังทำงานเสร็จนะ
แก้วแบบสวยงามๆเลยฮะนี่
อะไรนะปูม้า
ปูมาปูมาปูมาอะไรไม่ใช่ <laughs> เจ้าเขาเอาไป
ไงผมอ่านนะมัน
ปูม้า
เอาละ
ปูม้าเนี่ยนะ
อ๋อ
แก้วคล้ายๆแบบของโกโกไลท์เนาะ
เหมือนแก้วเออเออเก็บความเย็นความเย็นได้ด้วย
งัด
ใช่
จุกตรงนี้
ดีเลย
ได้แก้วคนละใบ
นี่ล็อกผงล็อกฝาได้ด้วยนี่ เอา
โอเค
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆครับ ส่วนกางเกงเนี่ยก็จะให้นะครับ คุณแม่กับคุณยายเนาะแม่พี่บ่าวไทโซ่เดี๋ยวให้ท่านสองคนไปนะครับ เลือกกันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับนะเป็นของนะกางเกงผู้ใหญ่เนาะแล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้าพี่บ่าวกับแก้วของกัปตันนะครับ อยู่ในนี้เนาะนะอยู่คนละชิ้นนะครับ
ส่วนในถุงชมพูเป็นของคนเฒ่าคนแก่
คนของแม่เอกกี้กับแม่บ่าวไทโซ่เพิ่นว่านะครับท่านก็เห็นว่า
ใช้งานเลย
ฮะล้างก่อนนะลูกล้างก่อนนะ
ยัง
เออ
ยัง
ดูก่อนนะ
กัปตัน
กัปตันอ้วน
กัปตันอ้วน
เออ โอเคนะฮะทุกท่านงั้นก็ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่วารุณีเนาะที่เมตตาส่งของมาให้พวกเรานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับผมได้กันทั่ว